เป็นกำลังใจให้เด้อสาวโมเด้อสู้ๆเด้อ
โดย
เมื่อยท้อก็อดทนไปหั่นแหละ เข้าใจอยู่คนเฮาคนที่บ่ป่วยเขาก็บ่เข้าใจคือเฮาเนาะ ส่วนคนเฮาที่เฮาป่วยเฮาก็ฮู้ว่ามันเมื่อยมันท้อเฮารอ
โดย
คอยมันโดนเหลือเกินมันบ่มีเป้าหมายเนาะ แฮงเราก็บ่จักหยังพี่น้องเอ้ยไปมาก็บ่จักกับไปกันนะสาวบ่
โดย กันน้าสาวบัดนี้น้าสาวก็ดำนาแล้วก็อุ้ยเฮ็ดจั่งใด
เป็นแต่อีต้นน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย สาวกึ่มก็อยากซอยเหลือเพิ่นอยู่ให้ได้สาวกึ่มกาได้แต่มาบอกชี้ทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อสู้ๆเด้อ มีหยังกะ เดี๋ยวสิทิมเบอร์ไปให้ก็โทรหาข่อยก็ได้
โดย
ก็อย่างผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องทุกภาคส่วนอยากช่วยเหลือที่เห็นคลิปน้องโมอยู่กะ ยินดีเนาะที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ โอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวกึ่มใจสว่างอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างก็มีโอกาสเดินทางเนาะพี่น้องมาบ้าน นาแผกเนาะพี่น้องเนาะเมืองหยังก็สนวน เมืองหยังอันเนี้ย อาสะพรเนาะพี่น้องเนาะ อาสะพังทองค่ะพี่น้องเอ้ยสนวนพาลงเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่กับทางเขามากับพาลงไป10กว่าลัก กำลังว่าสิกลับเมืองเมื่อกี้นี่พี่น้องโอเคเดี๋ยวเราสิพากันเข้าไปหาน้องโมกันเลยพี่น้อง เห็นน้องโมในคลิปเนาะเห็น FC เพิ่นทักมาบอกให้มาเบิ่งแน่ ให้มาถามไถ่เบิ่งในอาการเป็นจังใดนั่นนี่พี่น้องเอ้ยเห็นในคลิปบอแซนเนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะพากลับไปหาน้องโมกันเลยจ้ะทุกคน สบายดีสบายดีพี่น้องเฮาก็มาฮอดเฮือนสาวโมเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อสาวโม
โดยสบายดี
สาวโมอายุจักปีเลยเนาะ
21
21ปีบ่
โดย
โอ้21ปีสร้างครอบครัวแล้วบ่
ยังบ่เคยสร้างครอบครัว
ยังบ่เคยสร้างครอบครัวเนาะพี่น้อง สาวโมเป็นขอโทษเด้อสาวโมเป็น พยาธิเกี่ยวกับอิหยังเนาะอันนี้
เพิ่นว่าเป็นเนื้องอกเพิ่นว่า
เนื้องอกอัน แรกๆกะใหญ่ส่ำนี้อยู่บ่
บ่มันก็น้อยๆทำอิดแต่มันก็ใหญ่ขึ้นนับมื้อ
น้อยๆแต่นี่เนาะเป็นจักปีแล้วเนาะสาว
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปี
โดย
โอ้พี่น้องแต่เป็นหยังแต่ตอนใหม่ๆตะกี้คือบ่ผ่าตัดคือไปถึงปานนี้
ตอนที่แรกก็ไปแต่เพิ่นบ่ผ่าตัดให้เพราะว่ามันแข็ง มีแต่กินยาตลอด
อยู่ไสจะไปหาหมอ
อยู่โรงหมออันนี้นะโรงหมอทหารอยู่เซโนก็ไปอยู่คลินิกก็ไป
อ๋อ
แต่สวรรค์ก็ไป
อืม
แต่เพิ่นบ่ผ่าตัดให้
โอ้แต่ว่า
ไปตอนล่าสุดนี่เพิ่นก็เลยให้ขึ้นไปผ่าตัดอยู่เวียง แต่บ่มีเงินช่วงนี้นะ
เจ้ามีเอื้อน้องพ่อแม่ เอื้อน้องจักคนเนาะ
มีอ้ายสองคน
อื
แล้วก็อยู่กับแม่ปัจจุบันนี้นะ
ม
อ้ายเขาไปลูกเอาเมียหมด
พ่อดิจ้ะ
บ่มี
โอ้เพิ่นพ่อเพิ่นเสียเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เสียปะกัน
อ๋อพ่อปากัน
โดย
ปากันจะโดนหรือบ่สมมุ
ตั้งแต่เราอยู่ในท้องได้7 เดือน
โอ้เจ้าหั่นใด
โดย
ก็แปลว่าเกิดมาก็บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นเลย
โดย
อืม
อยู่นำแม่สองคนแต่
แม่ก็หาเลี้ยงจนใหญ่
โดย
สาวโมเรียนจบห้องใดเนาะ
บ่ได้เรียนเลย
อืมบ่ได้เรียนเลย
โดย
เห็นแต่ในคลิปบ่แซนบ่จิตเนาะ
โดย
ข้อยก็ไปได้ต้นเจ้าก็เห็นเจ้าเห็นในคลิปบ่แซนก็เห็นเจ้าไห้
โดย
บ่จิตคลิปอาจจะเป็นคลิปบ่จิตเนาะพี่น้องสกุลบ่จิเห็นพนังไห้ก็มี FC ทักมาบอกว่า เขาคือบ่ลองโทรไอ้ไปถ่ายคลิปสาวโมแน่ว่าอีต้นลาวเราเป็นเนื้องอกคอยเบิ่งลักษณะเนี่ยในคลิปเนี่ยเป็นแบบคือจังเนื้องอกเนาะ
โดย
อืม คอยว่าถ้าเจ้าเป็นใหม่ๆจะไปผ่าอยู่หมุกมันเศร้าเด้
แม่น แต่ตอนนั้นมีแต่ไปแถวลาวหั้นนี้ แต่เพิ่นบ่ผ่าตัดให้
อ๋อ
ก็บ่รู้ว่าเป็นพยาธิหยัง หาก็มารู้2-3 เดือนนี้
แบบตอนมันใหญ่แห้งๆนี่บ่
แม่น เพราะว่าไปกวดอยู่ไสเพิ่นก็บอกว่าเป็นพยาธิหยังเพิ่นบ่ได้บอก
อืม
มีแต่ให้ยามากิน
เจ้าไปขวดอยู่ไสจังได้ฮู้ไป
อยู่โรงหมอแขวงสะหวัน
เพิ่นว่าได้ใดสาวโม
เพิ่นเว้าว่าพยาธิกินกระดูกอยู่
โอ
ประเทศลาวหั้นนะแต่เพิ่นให้ขึ้นไปผ่าตัดอยู่เวียง
้
แต่ก็บ่มีเงินแล้วก็เลยอยู่
อืม อยู่ไป
โดย
มันใหญ่ขึ้นบัดนี้เนาะ
โดย
อืม เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
แม่น
บ่ได้เฮ็ดอาชีพแนวอื่น
บ่
อยู่เรือนผู้เดียวบ่มื้อนี้
อยู่ผู้เดียวแม่ไปดำนาช่วยเขาเจ้า
ตาบิดแพทย์อันเขาบ่แซนที่จะฮู้จักกับเจ้าเพิ่นจะโทรหาเพิ่นบ่จะนำมาถ่าย
แม่น เราแชตหาเพิ่นขอความช่วยเหลือ
ขอความ โอ้หาบ่แซนบ่จิตบ่ทีแรกน่ะ
หาบ่าวแสนแล้วก็บ่าวเตียง
อ๋อ เห็นในคลิปก็ไปแต่อีตนเนาะพี่น้องนะบัดนี้ไปกวดดิจังได๋เพิ่นนัดผ่าบ่หรือจังได๋บัดนี้
ก็เพิ่นยังบ่รู้เพราะว่าวันที่10นี่ต้องได้ไปเอกซเรย์อยู่มุกดาหาร
เจ้าไปกวดอยู่ไสแหน่แล้วตอน
ตอนนี้ให้ไปกวดอยู่มุก
มุกนี่เป็นมุก โรงหมอหลวงบ่หรือโรงหมอรัฐโรงหมออันเอกชน
โรงหมอหลวง
โรงหมอหลวง
โดย
โรงหมอใหญ่เลยแม่นบ่
แม่น
เพิ่นกวดแล้วเพิ่นนัดไปอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าได้บัด
เพิ่นนัดไปเอกซเรย์มื้อวันที่10นี่นะ เอกซเรย์แล้วก็วันที่13นี่ก็บ่รู้ว่านัดไปพังผลหรือว่าจั่งใด
เป็นหยังคือนัดไปหลายเทื่อซั่น
ก็บ่รู้ไปมานี่ก็สองเทื่อแล้ว เพราะว่าเพิ่นผ่าตัดบ่ได้อยู่มุกดาหารก็เพิ่นสิส่งตัวไปขอนแก่น
อ๋อ แบบแรกบ่เข้าใจ
เอ้าก็บ่รู้เพิ่นผ่าตัดให้บ่ได้แล้วว่าเพิ่นจึงส่งตัวไปขอนแก่น
ความหมายว่า ไปฮอดมุกนี่เจ้าลงทะเบียนเนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นกวดหยังแหน่ให้เจ้า
เพิ่นปาดเอาทางในน่ะไปกวด
อ๋อ
จั่งได้รู้ว่าเป็นเนื้องอกนะ แล้วก็ต้องได้ตัดกระดูก ก็เอากระดูกแข้งมาใส่เพิ่นว่าก็เลยลงไปเอ็กซเรย์ ว่าพร้อมเอากระดูกแข้งหรือเอาหยังนี่นะ แต่เพิ่นแหละ เพิ่นสิส่งตัวไปให้ ขอนแก่น
ความหมายคือวันที่10นี่เพิ่นสิให้เจ้าไปอัน
เอ็กซเรย์ก่อน
เอ็กซเรย์ทั่วโตเลยบ่
โดย เอ็กซเรย์เบิ่งพวกกระดูกพวกหยังนี่นะว่ามันพร้อมให้ เอามาใส่นี่บ่แบบนี้คันบ่พร้อมแล้วก็เอาบ่ได้
อ๋อ เพราะว่าคือจังข่อยก็บ่ฮู้เนาะแบบเขาคือให้หึงแต่หั้นนะ
ก็บ่รู้
เพราะว่าคือจังเขาเห็น FC ก็เป็นห่วงเนาะว่าคือป้าไปโดนมันก็ใหญ่ขึ้นทุกมื้อแม่นบ่
แม่น แม่นมันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เจ็บ
โอ้เจ็บบ่
โดย2-3มื้อนี่เจ็บแล้ว
เพราะว่าคือจังสาวกึ่มก็บ่เคยก็เคยไปอยู่ในโรงหมอเอกชนไอ้โรงหมอรัฐเนาะ
โดย
แต่คือสาวกึ่มก็เคยอันนี้ก็เคยเป็นเนื้องอกในตับเนาะเชื่อฟัง และสาวกึ่มหันที่แรกสาวกึ่มก็บ่ได้มีอาการหยังดอกปวดหัว ปวดหัวแหละมื้อนั้นแหละไปอินเตอร์พาพี่น้องไปหาหมอแล้วบัดนี้สาวกึ่มก็เลยว่าเออลองเช็กสุขภาพประจำปีลองเบิ่ง
อืม
เช็กไปปึ๊บแล้วหมอก็เลยว่าเอ้าเจ้าคือมีเนื้องอกในตับ
โดย
มีเนื้องอกในตับแล้วบัดนี้สาวกึ่มก็ว่าตกใจเนาะเอ้าเขาเป็นหยังคือมีเนื้องอกในตับ
อืม
หมอก็ อันถามว่ากวดบ่เอ็กซเรย์แบบพี่แบบว่าคอมพิวเตอร์เนาะสายแสงอิหยังในนี่แล้วก็เขาสิฉีดสีเข้าไปเฮาในนี่เนาะ
อืม
แล้วเขาจะเข้าไปอุโมงค์มันก็สิมีอันอิหยังอุปกรณ์เขาแหละมันจะเข้าไปสแกนเฮา สแกนแล้วบัดนี้พอออกมาปึ๊บเราฟังผลแล้วหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกในตับ4เซน แต่หมอบอกว่าบ่ฮู้ว่าเนื้องอกน่ะเป็นเนื้องอกดีหรือเนื้องอกร้าย ถ้าเป็นเนื้องอกร้ายก็ต้องรักษาเนาะเพราะว่ามันหากเริ่มเป็น
อืม
ข่อยก็ห่วยได้ยินกับพี่น้องไห้คือกันแหละ <laughs> ไปห้องน้ำว่าไห้ไห้ในห้องน้ำไห้ซื่อๆน้ำตาไหลแบบขอโทษด้วยพี่น้องว่าอ้าวกูสิตายหรือบ่ไป <laughs> ในอารมณ์นั้นก็ไห้คนเดียวเนาะไห้ไห้ไห้แล้วก็โทรมาหาแม่ว่าเว้าก็บ่ออกว่า เว้าโทรศัพท์ก็ไห้หาแม่ถามว่ามึงเป็นหยังมึงคือไห้อย่างนี้นะก็เว้าบ่ออกว่าเจ้าของเป็นหยังนะพี่น้องแบบบ่ฮู้ว่าเจ้าของคือเจ้าของสิตายที่แบบยังบ่ได้มีผลกวด ออกมาหากฮู้เป็นเนื้องอกในตับเป็นก็บ่เป็นบ่อื่นเนาะพี่น้องเป็นทางนอกยังปาดได้ถ้าสมมุติเป็นในตับนี่มันปาดซุนตับก็ตายเป็นบ่จังซี่นะก็เลยแบบอู้ตกใจนะนี่แหละก็ไห้แล้วทั้งจ้ะค่ะหมอก็ กวดแล้วปุ๊บหมอก็เลยบอกว่าถ้าข่อยไปเฮ็ดอิหยังบ่เซากึมจำบ่ได้เนาะถ้าเกิดเซากึมว่าผิดก็ขอโทษขออภัยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือแบบ เขาก็เฮ็ดแล้วปุ๊บเขาสิเฮ็ดส่งโตคือเจ้านี่แหละไปรักษาอยู่กรุงเทพตอนน่ะข่อยก็ไปกรุงเทพหมอว่าลองไปตรวจเบิ่งถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมันบ่เนื้อร้ายก็บ่ได้ผ่าเนาะเพราะมันน้อยไปฮอด ข่อยไปรามาข่อยก็ยังดีข่อยมีน้องสาวอยู่หั่นตะกี้ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเปิดร้านก็ขายกับข้าวเองเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นก็ให้หมู่เพิ่นพาไปกวดนั่นนี่ข่อยไปพักเซานำเพิ่นหั้นแหละ ไปกวดแล้วก็ ฟังผลอาทิตย์หนึ่งอยู่ค่ะเขาสิเอาเขาไปอุโมงค์อีกบ่แน่ใจว่ายังกวดพี่เฮ็ด PRI บ่ยังบ่แน่ใจเนาะภาษาอังกฤษสกุลก็ลืมมันดนแหละประมาณเกือบ10ปีแหละเขาก็จะเข้าไปในอุโมงค์อีก แต่เขาสิเบิ่งผลกวดเขาตัวเก่าที่เขาส่งไปนี่แหละเขาไปในอุโมงค์เนาะแล้วก็ออกมาปุ๊บ อาทิตย์หนึ่งให้ไปพังผล พังผลแล้วปุ๊บข่อยก็บ่ได้ไปดอกข่อยโทรไปสอบถามเพราะว่าข่อยยากในการเดินทางเนาะ ข่อยกลับมาก่อนมื้อน่ะ วันนี้แหละเขาก็บอกว่าเออโอเคยินดีด้วยว่าคุณเป็นเนื้อดีบ่เป็นเนื้อร้ายก็กลับมาก็บ่เป็นหยัง แต่อันนี้ข่อยแปลกใจว่าเป็นหยังคือให้ถาดนหั้นนะ
ก็โดนไปทำบิดที่แรกก็วันที่15ไปแรกๆนะ
จักเทื่อจะไปนี่
สองเถื่อสามเมื่อวันที่10นี่ วันที่10เถื่อที่สามบัดนี้มันไปวันที่13อีกก็พอดีเป็นสี่เถื่อ
โอ้ยมันช้าพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันยังต้องขนาดนี้
ก็บ่ฮู้บ้านนี้ไปแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ผ่าตัดมื้อใดอีก
เพราะว่าคือจังน้องสาวกึ่มก็เคยผ่าตัดหลายเทื่อยังอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารนี่แต่ว่า เฮาบ่ได้เข้าไปโรงพยาบาลตรงเนาะพี่น้องเฮาจะแบบว่าเฮาจะไปฝากไข้นำคลินิกของหมอเกี่ยวกับเชี่ยวชาญสมมุติว่าคือเจ้านี่ เป็นหมอเกี่ยวกับเนื้องอกเนาะเฮาก็สิไปเฉพาะทางและฝากไข้นำเพิ่นและเพิ่นก็สิส่งตัวเข้าโรงพยาบาลและเพิ่นก็สิเอ็กซเรย์บ่รู้ไปกวดเป็นหยังเพิ่นก็สิเข้าไปเบิ่งเป็นคนเป็นคุณหมอดูแลเฮาเลยเจ้าของไข้ แต่มันก็สิไวนี่แต่บ่เข้าใจเป็นหยังสามรอบ รอบทำอิฐไปเขาเฮ็ดอะไรแหน่สมโม
ไปก็รอบที่แรกก็ปาดเอาผลนั่นนะไปตรวจนะ
รอบที่สองเด้
เทื่อที่สองก็ไปพังผลเอ็กซเรย์ ก็เลยฮู้ว่าเป็นเนื้องอก เทื่อที่สามนี่ก็ไป เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บัดนี้นะ
โอ้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ข่อยเอ็กซเรย์คืออยู่ในห้องอินเตอร์หั่นแหละ
แม่นเอ็กซเรย์นี่ต้องได้นัด
นัดหยัง
นัดวันแบบสิแล้วนัดตั้งแต่ไปวันที่15พุ่นเนาะเพิ่นก็เลยนัดวันที่10ก็ยังบ่ทันฮอดเด้
ราคาตอนเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
แม่นหา อีหยังพอไปสองเทื่อเพิ่นก็บ่เอ็กซเรย์ค่ะไปมื้อนั้นก็บ่เอ็กซเรย์นอกจากวันที่10นี่
อ๋อ อาจจะเป็นแบบของรัฐมันก็เลยซ่าเนาะ
ก็บ่ฮู้
พอสกึมไปกวดให้มือเดียวได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ได้เลย
แม่น อันนี้นะ ค่าเอ็กซเรย์นะมันตกอยู่20,000ปลายพุ้น
ก็ซ้ำกันสมโม
แม่น
ซ้ำกันกับอินเตอร์
แต่มันก็ <laughs> แบบว่ามันโดนพอสมควรนั่นแหละ
แม่น
อาการเจ็บมันก็เจ็บขึ้นเรื่อย
ที่จริงมันต้อง โอ้เนาะที่จริงมันกัดปล่อยไปไปเฮิงเขาก็เป็นห่วงเนาะคือ FC ก็เป็นห่วงเฮาเป็นห่วง
ๆเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็โนนขึ้นมันอยู่ยาก 2-3มื้อเลย
แม่น ขอได้ยินบ่แซนว่าจะไปที่10บ่บัดนี้
แม่น
แต่ที่10ไปเลยเพื่อสิได้บัดนี้
ก็ไปเอ็กซเรย์หั้นแหละเอ็กซเรย์แล้วก็คือสิกลับมาอีก
อ่ะกลับมาอีก
ก็แม่นวันที่13ก็ไปใหม่แบบนี้แต่บ่ฮู้เพิ่นส่งตัวไปมื้อใด เพิ่นบ่ได้บอก
ใครพาเจ้าไปซะ
ไปกับน้าสาวสองคน
คือซ่าเนาะมีคนถามหาอยู่บ่อิหยังนี่จะติดต่อพัวพันอิหยังจังใดนะ
ก็บ่มีแต่ไปตามใบนัดอย่างเดียว
มันก็ซ่าสิเนาะพี่น้องเนาะ FC ผู้ใดฮู้บอกสาวกึมแหน่สาวกึมว่ามันซ่าเกินไปเนาะ แต่สาวกึมอาจจะเคยไปเอกชนสาวกึมก็บ่ฮู้ว่าโรงหมอหลักมันสิช้าปานนี้เนาะคือว่า สาวกึมเคยไปเอกชนน่ะมันจะไว
แม่น แต่อันนี้บ่เคยไปก็เลยไปโรงหมอรัฐเลย
กับบ่ไปบ่ติจะพอค่าใช้จ่ายมันก็สูงค่ะเอกชนน่ะ
แม่น
แต่โรงหมอรัฐก็มันบ่น่าสิซ่าปานนี้เนาะมันคือหนักหลายเทื่อแท้นะก็บ่เข้าใจหั้นนะ อ๋อเนาะตกใจนำสโมเนาะ
ก็เลยท่าแบบซี้แหละท่ามื้อเพิ่นนัด ก็จึงได้ลงไป
ก็บ่ได้ว่าอีกว่าวันที่13มาเอาผลแล้วก็สิส่งโตมาเด้เพิ่นบ่ได้บอกบ่
เพิ่นบ่ได้บอกถามเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่รู้เพิ่นว่า
เอ้าเป็นหยังคือบ่ฮู้เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ถามเพิ่นว่ามื้อใดส่งโตแล้วแบบมื้อใดสิได้ผ่าตัดประมาณนี้
อื
ยังบ่รู้เพิ่นว่าประสานทางนั้นก่อนเพิ่นว่า ยังบ่ทันได้ประสานทางขอนแก่นประมาณนี้
อืม
แต่เพิ่นก็ยังบ่ให้คำตอบ
อืม ต้องประสานทางขอนแก่นเพื่อหยังสโม
เอาเพื่อส่งตัวเราไปเดะ
อืม
จั่งได้รู้ว่าผ่าตัดเป็นมื้อใดหั้นนะเพิ่นก็เลย แนวใดก็บ่รู้คือกัน ก็เพิ่นบอกมาส่ำนี้
อืม บ่มีบ่ถามเพิ่นแบบว่าผ่าตัด อยากผ่าตัดไวตอนนี้เรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดบอกเพิ่นอยู่บ่
บอกแต่เพิ่นก็ว่าไปตามขั้นตอนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม แต่ว่าค่าใช้จ่ายเด้เพิ่นว่าจั่งใด
ก็แสนปลายเพิ่นว่า
แสนเท่าใด
เพิ่นบ่รู้มีแต่ว่าแสนปลายอย่างเดียว
อืมแล้วแต่ว่ามันสิมีหยังแหน่เนาะเราก็บ่รู้
แม่นเพิ่นก็แล้วแต่ทางนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่รู้รายละเอียด
แล้วบัดนี้เพิ่นให้นอนโรงหมอจักมื้อ
กับจะน่าเป็นเดือนเพิ่นว่าการพักฟื้นนะเพราะว่าได้ถ่ายมันเดะบ่รู้ว่าสิได้ถ่ายฮอดไสก็
อืม อืม
ลงไปเบิ่งเอกซเรย์วันที่10นี่แหละ
เวลาเข้าอุโมงค์มันเข้าเบิดกะโตแม่นบ่
ก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเดะ
อ๋อเพิ่นจะเข้าพี่น้องเพิ่นจะเข้าแบบ นอนในเตียงเพิ่นสิดันเข้าไปในอุโมงค์
ยัง ก็น่าจะวันที่10 นี่แหละ
อื ม ว้าเนาะพี่น้องหลายขั้นตอนอะดิ น่าเป็นห่วงก็บ่เป็นหยังสู้ๆซะโมเอ้ย
โดย
แต่คันได้ไปฮอดพุ่นแล้วถ้าเพิ่นได้ผ่าได้เห็นมันก็สิไวหั้นนะมันก็สิสบายเนาะ
โดย
อืม เป็นเนื้องอกบ่
เพิ่นว่าเนื้องอก
อ๋อ
แต่มันเข้าฮอดกระดูกแล้วต้องได้ถ่ายกระดูก ตัดกระดูกแต่ว่าบ่รู้ว่าตัดฮอดไสเพิ่นยังบ่ได้เอกซเรย์เบิ่ง
อื ม
ก็พักฟื้นก็คงสิโดนหั้นแหละ
อืม
เราก็ยังบ่รู้
อืม พักฟื้นดนก็บ่เป็นหยังคันขอเพิ่นขอแต่ฮอดมือหมอเพิ่นช่วยเหลือเราก็คือสิ อ่า คือสิแบบว่าผ่าแล้วคือสิสบายใจขึ้นเพราะเพิ่นฮอดมือแพทย์มือหมอบ้านเพิ่นก็เก่งเนาะ
โดย
ก็ยังว่าเก่งแต่ว่าตอนระยะนี้ก็คือเป็นตาอีตนชะโมอยู่ต้องเที่ยวไปสองเทื่อสามเทื่อก็เห็นใจอยู่เนาะ
โดย
สามเทื่อ
สี่เทื่อทั้งมื้อวันที่23
อื
ตอนนี้ก็ไปสองแล้วสามเทื่อมื้อวันที่10นี้
ม อืม ที่10นี่
โดย
แต่ว่าก็บ่ฮู้อีกว่าสิไปขอนแก่นมื้อนี้ยังบ่ฮู้อีก
แม่นบ่รู้
อื
เพิ่นบ่ได้บอก
ม อ่ะคันสมมุติว่าเพิ่นแล้วคันสมมุติว่าเพิ่นโอเคเพิ่นให้กวดแล้วมื้อนั้นมื้อนี้ไปขอนแก่นแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้ไปขอนแก่นแล้วบ่บัดนี้
ก็คือสิตามนั่นแหละเพราะว่าบ่รู้หยังเลยเพิ่นบ่ได้บอกแบบว่าล่วงหน้าอิหยังเลยหั้นนะ หรือว่าสิบอกไปเมื่อวันที่13อย่างเดียวเลยก็บ่รู้ตัวนี้ก็ได้
ต้องไปหาหมอแล้วก็ฟังผล
แม่น
หรือว่ากลับมาอีกจั่งไปใหม่อีก
ก็บ่รู้ ก็แล้วแต่เพิ่นแนะนำ เราก็บ่จัก
ยังบ่จักเลยสิได้ผ่าหรือบ่ได้ผ่ายังบ่รู้เลยเนาะ
แม่นแต่ถามเพิ่นน่ะว่าผ่าได้บ่ผ่าได้เพิ่นว่าคำบ่ผ่านี่เพราะว่าตอนนี้พยาธิเนื้องอกอะค่ะแต่บ่รุนแรงเพิ่นว่าแต่มื้อหน้าไปนะมันจะรุนแรงอันตรายเพิ่นว่า
ถ้าสมมุติเราไปขอนแก่นโลดสิบ่ได้บ่บ่ได้หาหมอบ่
ก็เพิ่นต้องให้เอกซเรย์ตะพีก่อน เอกซเรย์คอมพิวเตอร์ตะพีก่อนไปผู้บ่ได้ ก็คือสิเป็นตามขั้นตอนแบบเพิ่นเว้าหั้นแหละหรือแนวใด
เจ้าก็บ่ถามว่าคือบ่เอ็กซเรย์ไว้แน่เป็นหยังคือท่าโดนอันนี้หั้นนะ
บ่ได้มื้อนั้นก็เข้าไปถามแล้วอยากเอกซเรย์แต่มื้อนั้นเพิ่นเอกซเรย์หั้นบ่ได้
เจ้าบ่ได้ถามบ่เป็นหยัง
ก็บ่รู้เพิ่นว่ามีแต่ว่าเอกซเรย์บ่ได้ถ้าวันที่10อย่างเดียวแล้วก็คือถ้าแบบนี้แหละ
เนาะพี่น้องเพิ่นว่าคันถ้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ คันมาไล่เบิ่งก็ส่ำกันเด้20,000กว่าบาทส่ำกันกับโรงพยาบาลอินเตอร์
แม่น เพราะว่า ตอนไปมื้อวันทมิตนะวันที่25นะนัดกับวันที่10คือเก่าแต่ว่าเอกซเรย์มื้อนั้นน่ะเอกซเรย์แต่ใบหน้าว่าซั่น มันเสียอยู่8,200 บาทบาดนี้เอกซเรย์มาทางตนโตเลยมันตกอยู่ใน23,200 บาท มันเลยเพิ่มค่าใช้จ่ายกัน
บัดนี้ไปบัดนี้รอบนี้จ่ายเงินเท่าไหร่บัดนี้
ก็ที่เอกซเรย์หั้นแหละ20,000ปลายหั้นแหละ
โอ้ สะกึ่มก็บ่ค่อยฮู้เนาะสะกึ่มว่ามันซ่าพี่น้องเอ้ย ต้นเพิ่นเนาะคือแต่มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่น พอ2-3มื้อนี่มันก็หนุน <laughs> กินข้าวก็ย่ำยากอีกแล้ว
เฮ็ดจั่งใดน้อแต่อีต้นเจ้าเด้ คือว่าเนาะ บ่เป็นหยังให้สู้ๆมีแต่ลองไปถามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นสิว่าแนวใดเพราะว่า เซากึ่มก็ปรึกษากับ FC ว่า FC ไปถ้าเราไปขอนแก่นเลยบ่ดีบ่ สาวกึ่มคิดว่าน่าจะแบบว่าเครื่องมือทันสมัยกว่าน่าสิไวกว่าแล้วเพิ่นน่าสิแบบว่า แบบว่าเส้นแบบว่าปัวเฮาไวกว่าหั้นนะสาวกึ่มคิดว่าสาวกึ่มก็บ่ฮู้นะพี่น้อง
โดย
ถ้าพี่น้อง FC ฮู้ก็แนะนำคอมเมนต์มาแหน่เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปขอนแก่นโลดปึ๊บถ้าสมมุติสาวกึ่มแนะนำเจ้าหั้นนะไปขอนแก่นโลดไปเข้าโรงพยาบาลโลดโรงพยาบาลใหญ่โลด
แม่น
ก็ให้เพิ่นเบิ่งให้แล้วก็ฝากไข้กับหมอหั้นแหละ
แม่น
มันจะสบายกว่าสาวกึ่มว่ะ
คิดว่าแบบนั้นอยู่แต่คิดว่า มันก็ยังโอ้ยสับสนหลายอย่างหั้นนะในใจก็อยากแบบว่าอยากไปลัดเลยแบบซี้นะ อยากไปขอนแก่นเลย
แม่นเพราะว่า
บ่ท่าเอกซเรย์แบบซี้นะ
มันดนโพดอันนี้พี่น้องมันดนโพดสาวกึ่มก็บ่ฮู้มันสิเหิงปานนี้
แต่ก็บ่รู้แนวใด คันไปผู้บัดสิบ่ผิดเพิ่นบ่แบบซี้นะ
อ๋อ
ก็ย้านหลายอย่าง ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍແບບຊີ້.
ก็ลองฟังนำกันว่า FC เผื่อ FC แนะนำมาเนาะ ก็สิได้แบบว่า
ແມ່ນ.
ถ้าเกิดมันไปພຸ້ນโลดมันไวก็คือบ่ต้องมาเสียเวลาในการรอ รอ รอเนาะ รอแบบบ่มีเป้าหมายเนาะเนาะ บ่มีจุดหมายปลายทางจังซี่ มันก็ คนเฮามันก็ท้อเนาะ.
ແມ່ນ.
คนเฮามันเป็นพยาธิอยู่แล้ว ยังมานั่งบัดนี้มันก็ โอ้ แบบแฮงเศร้าหมอง จิตใจก็แบบคือจั่งแฮงแบบหดหู่ไปอีก ก็เลยแบบว่า
ໂດຍ.
ถ้าเกิดว่ามีพี่น้อง FC คนใดฮู้เนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ สิได้แนะนำน้องโมเนาะ เพื่อให้เลาไปถืกทางเนาะพี่น้อง เพราะว่าที่สาวกึ่มสัมภาษณ์น้องโมมานี่คือบ่ได้มีหยังเรื่องหยังเลย ที่ไปก็ไป ก็มันช้าเกินไปพี่น้อง สามรอบเลยพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายเที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็บ่แม่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ແມ່ນ.
แต่คันขอนแก่นเนี่ย สาวกึ่มว่าจะไวแหละ หนึ่งมามีเครื่องมือครบถ้วน โฮงหมอใหญ่เนาะ
ໂດຍ.
แล้วก็คิดว่าคือสิอันนั้นกว่าพี่น้องเอ้ย
ເພາະວ່າ <laughs> ຮອດວັນທີ 15 ນີ້ກໍຄົບ 1 ເດືອນແລ້ວພໍດີ ການທີ່ເຮົາໄປໂຮງໝໍນະ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນຫັ້ນນະ.
เจ้าบ่ได้ลองอันน่ะ ลองถามพี่น้องอยู่ไทยบ่มีบ่ แบบมีเฮ็ดจั่งใดแนวนี้
ບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ทางบ่เตียงเพิ่นบ่ได้แนะนำมาบ่ จะมี FC แนะนำมา
ບໍ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ.
อ๋อ มีแต่เพิ่นมามอบเงินให้ก็แล้ว
ແມ່ນ.
โอเค คันสาวกึ่มสิลองแชทไปถามโฮงหมอลองเบิ่งให้ คันว่า
ໂດຍ.
มันน่าจะมีไวโลด ไปได้โลด แล้วก็เฮาก็สิไปทางนั้น
ໂດຍ.
ถ้าเกิดว่าบ่ได้ก็คือต้องรอ ก็คือรอเพิ่นบอกเนาะ
ໂດຍ.
เพราะว่าก็คือสาวกึ่มก็เห็นใจเจ้าเนาะ คนป่วยเนาะ
ແມ່ນ.
เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็เฮาก็เมื่อย แล้วก็กับเป็นหยังเฮาจั่งเห็นใจ เฮาน่ะไป <laughs> เคยเป็นโรค คือเฮาเว้าหั้นแหละแต่เบื้องต้นแหละ คือน้องก็เป็นนั่นเป็นนี่ดุ ไปผ่าดุ น้องเฮานี่ไปผ่าสี่เทื่อห้าเทื่ออยู่ไทยนี่
ໂດຍ.
แม่ก็ไปดุ ไปหาหมอบ่ค่อยสบายนะ น้องสาวนี่ผ่าตัดเนื้องอกในมดลูก เนื้องอกในช่อง ในเต้านมก็ผ่านะ
ໂດຍ.
ก็บ่ได้ไว ก็บ่ได้ช้า เพราะว่าเพิ่นเป็นอัน มันเป็นเนื้องอกน้อยเนาะ มันบ่ได้ใหญ่คือเจ้าหั้นนะ
ໂດຍ.
อันนี้ก็ลองสิ ลองสิถาม FC ให้ลองเบิ่ง
ໂດຍ.
คันว่า FC แบบแนะนำมาจั่งใดก็สิบอกเจ้า
ເພາະວ່າເຮົາຖ້າມານີ້ມັນກໍດົນພໍສົມຄວນແລ້ວ ມັນກໍ
เดือนหนึ่งเนาะ
ແມ່ນ ວັນທີ 15 ນີ້ກໍຄົບເດືອນໜຶ່ງພໍດີ.
บ่ได้ลองเข้าไปถามอินเตอร์บ่
ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ມີແຕ່ໄປໃນຫັ້ນແລ້ວກໍກັບມາ. ແຕ່ແບບວ່າອາການເຈັບມັนก็เจ็บขึ้นนับมื้อ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นนับมื้อ
ทรมานเนาะ
ໂດຍ.
โอเค บ่เป็นหยัง เป็นกำลังใจสู้ๆ เด้อสาวโมเด้อ
ໂດຍ.
เดี๋ยวสิให้สาวนวลสว่างสบายเข้ามาสัมภาษณ์เนาะ ไปนี่ก็ โอ้ย สาวนวล สาวอันน่ะ สาวโมเอ้ย หลงทาง
ໂດຍ.
หลงไปแล้วก็กลับออกกลับเข้า พากันให้สาวนวลนี่ เบิ่งว่าสาวนวลน่ะ โอ้ยเนาะพี่น้อง ไผบ่มีโรค ไผบ่เป็นโรคก็บ่มีพยาธิกับ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ บ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐเนาะ ผู้ใดมีแล้วก็เป็นอีโตนก็สู้ๆ เดี๋ยวคันแนวว่านั่นกะ เจ้ากะลองกวดเบิ่งก่อน มีหยังกะโทรมาปรึกษาข้อยได้เด้อ
ໂດຍ.
โอเค อ่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้า ให้เงินเจ้า 100,000 ๆ
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ถ้ามีหยังกะโทรปรึกษาข้อยก็ได้ สิได้แนะนำไปถืก เพราะว่าข้อยก็เคยไปหลายเทื่ออยู่ ข้อยสิแนะนำเจ้าทางไปจั่งใดอย่างนี้นะ
ໂດຍ.
กำลังเทื่อแบบ FC ทางกาฬสินธุ์ก็แชทมาเป็นห่วงเจ้า
ໂດຍ.
เพิ่นให้ข้อยมาสัมภาษณ์ลองเบิ่ง ลางเทื่อเพิ่นฮู้จักหยังทางไปทางมา หรือฮู้จักแพทย์จักหมอ เพิ่นก็สิได้แนะนำจั่งไวเนาะ หลายทางเนาะ
โดย
โอเค สาวกึ่มก็สิได้ขอลากลับไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกึ่ม ใจสว่างให้พี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปสาวกึ่มกับสาวโมก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี
สบายดี